หนาวหัวใจไม่ไหวจะทนไม่มีใครสนใจ
สวัสดีครับ พวกเราสยามคันทรีครับ
ครับผมหลังจากที่เมื่อวานนี้เราไปโชว์กันที่โลซานนะครับ วันนี้เราก็มาที่อีกเมืองหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ นั่นคือเมืองซังกะแลนนะครับ
Yeah ซังแลนครับผม
ครับ จักรแหล่นนั่นเองครับ
ไม่ใช่นะ
ซังกะแลนซังกะแลน
คนก็มาตอนนี้เต็มแล้ว
เพียบ อ่า
ครับแน่นอน
ครับผม
ตอนนี้น้องๆแสงน้ำผึ้งกำลังโชว์อยู่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะโชว์ในชุดต่อไป
ใช่แล้ว
จะมันเท่าเมื่อวานหรือเปล่า
อ่า
อ่า
ต้องไปติดตามชม
ใช่แล้ว
นะอ่ะไปดูกันเลยครับ
ไปเลยครับ
ครับผม
ลำพังนะมันหนาวมากก็เลยจึงอยากกอดใครสักคนแต่ไม่กอดคนไหนคนนั้นคนโนอนแค่
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
วันไม่อยู่ ตรง อยากกอดใคร คนนั้นคนนั้นคนโน้นมาเป็นแฟนเป็นแฟนมา
กอดกันกอดกันกอดกัน เมื่อหนาวก็ต้องมากอดกัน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 เมื่อหนาวก็ต้องมากอดกัน
คุณพี่อารมณ์เสียไหม เล่นกับหนูอยู่แบบแบบเนี่ยพอเสร็จปุ๊บให้เงินผู้ชายบอกขอลูกสี่ใบ แล้วหนูล่ะ
มามาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกับฉันอ่ะมากอดกันให้หายหนาวใจ กอดกันกอดกันกอดกันเมื่อหนาวก็ต้องมากอดกัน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 ถ้าหนาวก็ต้องมากอดกัน
อิจฉาละสิ เข้ามาใกล้ๆสิคะสุดหล่อทั้งสี่ หอมแก้มคนละทีสิ เร็วๆ ไม่ต้องเสียเงินก็ได้กิน อ่ะคุณพี่มามา หนูเหรอ หล่อกันไม่จริง
ขอบคุณมากนะครับผมกับทุกพวงมาลัยที่มอบให้แกนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับพวงมาลัยนะครับแล้วก็น้ำใจนะครับขอบคุณนะครับผม
เธอชอบกิมจิอ่ะฉันก็รู้แก่ใจแต่ถ้าอยากแซ่บแบบไทยต้องชิมจิ้มจุ่ม ที่เจี๊ยบจิ้มจุ่มแก้มบุ๋มจะชอบจะเชิญ คน คนนี้ ต้องการสิ่งใด อยาก
ครับอันนี้ก็มาพักนะฮะ
ครับ
โอ้โหเมื่อกี้สนุกกันมากเต้นกันแบบว่ามันจนเหวี่ยงเลยแล้วก็ได้พวงมาลัยไปเยอะมาก
ใช่ ครับ ใช่ครับผมเต็มคอเลย
ใช่สิใช่สิ
ครับผม
วันนี้ วันนี้มี
มาก
สนุกสนาน
พิเศษครับวันนี้มีคนบางคนได้พิเศษ
ครับยังไงครับ ยังไงครับ
อ่าพอดีได้ทิปเยอะ
เออ
มีมีคนถูกใจคนใดคนหนึ่งในนี้แหละ
อ่า
ก็ได้แบบได้ทิปเยอะกว่าคนอื่น
ครับ
คนคนนั้นผมก็เลยไปวิ่งวิ่งกระโดดไปกัดคอ
ไม่ใช่ บอกไปหอมแก้มเขาเออ
ครับผม
อ่าเป็นการเป็นการ
นิดนึง
อ่าอ่าอ่า
อ่า แลกเปลี่ยนประสบการณ์เป็นการสร้างมิตรภาพที่
เออ
ครับ
ดี
ครับผม
ผม
เราก็
สนุกสนุก
ยังไงเราก็เป็นคนไทยด้วยกันนะก็สนุกส่นาน
ใช
อ่
เป็นพี่น้อง
ก็ได้พวงมาลัยมา
า
ครับครับใช่
เยอะมากแล้วก็ทิปกันโอ้โหสุดยอดน่ารักมากๆเลยคนนี้
ใช่แล้วมากมาก
ใช่แล้วครับ
สนุกสนานตอนนี้เราผ่านไปสองช่วงแล้ว
อ่า
และอีกหนึ่งช่วงด้วยกันที่เราจะต้องมีโชว์ด้วย
ใช่
ก็จะไปติดตามชมกันต่อว่าเราจะโชว์อะไรครับ
อ่านถ้อยคำแถลงการออกไปประกาศให้รู้เอาไว้ว่าคราวนี้เอาจริง เมื่อคนรักต้องมาถูกพวกปลิงตามต่อแย่เสียจริงเห็นที
ครับผมอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้ยกับงานที่สังกะแลนนะครับวันนี้สนุกมากๆทุกคนเต็มที่แบบเต้นกันกระจายเลยไม่ว่าจะเป็นของพวกเราสยามคันทรี่เองหรือว่าของน้องๆชิงช้าสวรรค์นะครับก็ขอบคุณ แฟนเพลงทุกคนนะครับที่แบบว่ามาร่วมในการสนุกสนานของพวกเราในครั้งนี้นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
เจ้าของเจ้าภาพเจ้าภาพใจดีของเราเองนะครับในวันนี้นะครับสังกะแลนครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ยามเมื่อลม พัด หวน
แกรู้สึกว่า โดยส่วนตัวเนี่ยแกเป็นคนชอบเพลงไทยเดิมอยู่เลยเรียกน้องให้มาร้องให้ฟังดูครับ
โอ้ ดึกแล้วเนาะ
ลองเล่นใช่ไหม ให้ <laughs> ให้อาจารย์ลองสอนให้ได้ครับ
มี
มี